สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่าง ทาง Voice TV วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับออกแถลงการณ์นะครับ ในแถลงการณ์นี้บอกว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ปราศจากอำนาจรองรับตามกฎหมายรัฐสภาจึงไม่มีความจำเป็นใด ๆ ที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งนะฮะเนื่องจากรัฐสภาเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติ ที่สำคัญคือเขาแถลงการณ์แล้วเขาบอกว่าเป็นอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ และเป็นการใช้อำนาจอธิปไตย1ใน 3อำนาจตามที่ประชาชนมอบหมายมา ซึ่งไม่อยู่ภายใต้การตรวจสอบขององค์กรตุลาการ เป็นประโยคที่สำคัญมากในการแถลงการของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ และบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้น ไม่มีอำนาจในการตรวจสอบการใช้อำนาจแบบนี้ นะฮะ การตรวจสอบว่าร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งไม่ใช่ร่างรัฐธรรมนูญนั้นมีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ คือพูดง่ายๆสสเพื่อไทยนั้นทำตามหน้าที่ คือมันเป็นหน้าที่มันเป็นอำนาจหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณได้ไปหาเสียงกับประชาชนมาแล้ว แล้วคุณได้ไปทำสัญญาประชาคมไว้ในช่วง ตอนที่หาเสียงว่าคุณจะเข้ามาแล้วแก้รัฐธรรมนูญ ถ้าไม่ทำนั่นแหละผิด ต้องทำตามที่ไปสัญญาไว้กับประชาชนแล้ว แล้วในมาตรา 291 ของรัฐธรรมนูญนี้ ที่ร่างมาโดยบุคคลที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขในรอบนี้เนี่ยแหละ ระบุไว้ชัดเจนว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ของสสที่จะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการกระทำที่เข้าข่ายมาตรา 68 เลยทำไมผมพูดอย่างนั้น ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าและหรือนะฮะผมไม่ได้สนใจถึงประเด็นที่ว่าผ่านอัยการสูงสุดก่อนหรือเปล่า แน่นอนเรื่องนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญทำผิดนะฮะ ไวยากรณ์หลักไวยากรณ์ของภาษาไทยผิด แต่นั่นไม่เป็นไรนั่นเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ก็คือว่าในมาตรา 68 เนี่ยนะฮะมันระบุไว้ชัดเจนว่า บุคคลจะใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เพื่อล้มล้างการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้ สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นสิ่ง ที่สสเขาใช้อยู่ตอนนี้นะฮะมันไม่ใช่อยู่ดีมีกลุ่มบุคคล ใช้สิทธิเสรีภาพที่มีอยู่ต้องการล้มการปกครอง ถ้าทำอย่างนั้นมันถึงจะเข้าข่ายมาตรา 68 แต่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขาใช้อำนาจหน้าที่ของเขา มันไม่ได้เข้าข่ายมาตรา 68 วรรคหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นผู้ที่ยื่นเนี่ย ผมพูดได้ซ้ำไปว่าไม่มีสิทธิ์ยื่นตามมาตรานี้ในวรรคที่หนึ่ง ถ้ายื่นอย่างนี้ศาลก็ต้องตีกลับไปแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณอ้างผิดมาตรา ในขณะเดียวกัน ในการที่ศาลนั้นรับ ก็เป็นการรับโดยการอ้าง วรรคที่สองในแบบที่ไม่เข้าใจสิ่งที่เขียนไว้ในวรรคที่สอง คือมันเป็นได้สองอย่างฮะ ไม่เข้าใจเพราะว่าไม่มีความรู้หรือผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีความรู้เพราะฉะนั้นเข้าใจแต่ว่าอยากรับมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตีความเพื่อให้รับได้ มันเป็นประเด็นที่ยิ่งพูดแล้วยิ่งน่าเสียดายว่าเรามีศาลรัฐธรรมนูญที่ จริงๆแล้วถ้าดูผลงานในอดีตนะฮะเรามีระบบยุติธรรมที่น่าสนใจมากศาลรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยนะฮะสามารถ ดำเนินการลงโทษย้อนหลังได้ และในขณะเดียวกันทำหน้าที่ในการดำเนินการลงโทษล่วงหน้าได้เพราะว่าหวาดระแวงเหลือเกินว่าสสซึ่งมีสิทธิ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะทำในสิ่งที่ล้มล้างการปกครองซึ่งคุณจะบ้าเหรอฮะ